สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ เป็นงานวันรองสุดท้ายของงานต้นไม้ ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ ก็ จะพา ทุกท่าน ชมบรรยากาศงานและก็ร้านที่มาออกร้านตามงานนี้ อีกนะครับ ก็เป็นการต่อเนื่องจาก วันก่อนนะครับ ซึ่งนำเสนอมาตลอดทุกวันเลยนะครับ และงานก็เดินทางมาจนถึงวัน รองสุดท้ายของงาน The Garden ที่แฟชั่นไอแลนด์นี้แล้วนะครับ พาทุกท่าน ชมบรรยากาศไป เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า งานใหญ่ครับ ก็พาชมวันเดียวไม่จบครับ ก็ต้องพาชม จนเกือบหมดงานนี้แหละ แล้วก็จะมีซุ้มมีมุม กาแฟด้วยนะครับ ซึ่งก็ มีหลายร้านนะครับ ซึ่ง มาออกร้านในงาน The Garden งานต้นไม้นี้ด้วย ท่านที่ชื่นชอบกาแฟนะครับ เป็นกาแฟสดนะครับ ก็ แวะมาลิ้มชิมรสแล้วก็จิบกาแฟได้นะครับ ในบรรยากาศของงานนี้นะครับ ก็พาชมได้ นะเป็นบางส่วน แล้วก็ ผ่านมาทาง อีกด้านหนึ่งเป็นไม้ใบเป็นเฟิร์นอะไรนะครับ ร้านที่ขายเฟิร์นโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่มาออกร้านในงานนี้ครั้งนี้นะครับ แล้วก็มี เป็นทางเข้าของ การแสดง งานต้นไม้ปีนี้นะครับ Secret Forest นะครับ เปี่ยมด้วยพลังแห่งธรรมชาติ ก็สามารถที่จะ แวะมาเข้าชมแล้วก็ถ่ายภาพได้นะครับ ซึ่งก็ เป็นกิจกรรมที่ พ่อแม่ลูกครอบครัวพากันมา ชมมาถ่ายรูปได้นะครับ มาเช็คอิน แต่ละจุดในงานนี้ ซึ่งก็ จะพาท่านชมไป ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ จะ พาชมอีกที นะครับ พรุ่งนี้วันปิดบูธ ปิดงานถ้ามีเวลานะครับสำหรับวันนี้ ก็พาชมเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ